มื้อนี้วันวาเลนไทน์เดย์ เลิฟๆ รักเพื่อนทุกคนนะคะ ผู้ใดบ่กล้าบอกฮัก ข้อยมีขนมอันหนึ่งมาให้เบิ่ง รักนะ จุ๊บจุ๊บ ว่าซั่น ให้คนรัก ขนมอันนี้ ที่รักว่าซั่น ที่รัก หวานแหวว อันต่อไป เพราะเธอคือคู่ฉัน ว่าซั่น อันต่อไป ฉันรักเธอ ฉันชอบเธอ ฉันชอบเธอ มันเขียนไว้อยู่ตรงนี้จ้ะ เก็บไว้ เก็บไว้ เอาให้คนรักนะคะ ถ้าใครคิดไอเดียไม่ออก ซื้อแบบนี้ให้ก็แล้วนะคะ กันก็แล้วนะคะ เสียบนำ มาทักทายนะคะ คืนนี้กินหยัง แกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้กับกล้วย กินกล้วยลองออเดิร์ฟไปก่อน ทักทายกันทุกวันนะคะ บ๊ายบาย เลิฟๆ รักเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้มาเม้าท์มอยนะคะ วันวาเลนไทน์เดย์ก็รักเพื่อนทุกคนนะคะ ถ้ากดใจไปไม่ทั่วถึงก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนมากนางจะเข้ามาโพสต์แล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดงาน แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างก็จะกดให้ทุกคนเลย หัวใจ บ่หวงดอก รักทุกคน ใครมาเป็นเพื่อนนะคะ รักทุกคนเลย นางก็อยากมีเพื่อนเม้าท์มอยอยู่อะจ้ะ เดี๋ยวจะว่าหายไปไสน้อ ส่วนมากคลิปเว้าจ้ะ บ่ค่อยนำส่งดอก คลิปมีเพลงประกอบนำ มันจะนำส่งหลายอยู่ อันนี้ก็มีคนเข้ามาเบิ่งอยู่ หัวใจก็ได้อยู่ดอกสองสามดวง <laughs> เม้นก็ได้อยู่สองสามคน แต่รักเพื่อนทุกคนนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็เลิฟๆ วันวาเลนไทน์เดย์นะคะ พิกัดบอกรักคือรักเพื่อนทุกคนนะคะ รักนะจุ๊บๆ